มาค่ะ มาเลือกซื้ออาหารเจกันค่ะ ที่นี่ปรุงสดใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ซื้อกินแล้วเนี่ยก็ต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง รับบุญกุศลกันทั่วหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนฟ้าอากาศกับแม่ค้าร้านอาหารเจกมลาส เอียดศรีชายค่ะ ร้านเราปรุงสดใหม่ทุกเมนูเลยนะคะ อยากจะกินอะไรเลือกได้เลย ปราศจากเนื้อสัตว์แล้วก็สิ่งต้องห้ามตามหลักอาหารเจทุกประการเลยนะคะ และไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียว บีเองก็กินเจเหมือนกันทำจิตใจให้สงบร่มเย็นเป็นสุขช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าใจเย็นมากๆ เย็นกว่าสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาในช่วงนี้อีกละค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงนะคะ ขณะที่พายุโซนร้อนไลออนร็อกค่ะปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ส่วนภาคอื่นๆฝนลดลงค่ะ โดยพายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งที่เวียดนามในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ยังไงก็ต้องเฝ้าจับตาดูพายุลูกนี้กันต่อไป ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะรายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ มาดูกันต่อว่าในวันพรุ่งนี้ฝนตกหนักในพื้นที่ไหนบ้างค่ะ เริ่มจากภาคเหนือฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากจะตกที่น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคอีสานฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่บึงกาฬ นครพนม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่อุทัยธานี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝนตกเยอะค่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝั่งอ่าวไทยฝนตกหนักได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ฝั่งอันดามันต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากทุกจังหวัดเลยค่ะ ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อุ๊ย โทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าสั่งอาหารแน่เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สั่งอะไรดีคะ อะไรนะคะ เงินกู้เหรอคะ กู้อะไรคะ ต้องเสียค่าดำเนินการก่อน หนึ่งหมื่น <coughs> น้อย จะมาหลอกชาวบ้านเขาใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเขารู้ทันกันทั้งเมืองแล้ว โหย มีมือมีเท้าทำไมไม่ทำมาหากิน มาหลอกลวงแบบนี้เนี่ย หืม อย่าให้เจอนะ จะจับ ฮัลโหล ฮัลโหล หืม พวกนี้หลอกค่ะ พวกเงินกู้ต้องระวังให้ดีเลยนะคะ โอ๊ย แต่ตายแล้วช่วงกินเจ จิตใจจะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องและสงบร่มเย็น ใช่ค่ะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ โอ๊ย ว่าแต่ช่วงนี้เดี๋ยวไปหาร่มมากันตัวเอง แล้วก็กันฝนไม่ให้อาหารเปียก แล้วทำจิตใจให้ร่มเย็นเป็นสุขก่อนนะคะ ลาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย จะไม่ให้โมโหได้ยังไงเนี่ย โทรมาได้ไง